สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปนะคะที่ทำนายด้วยศาสตร์การพยากรณ์ด้วยลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปและไพ่ทาโร่ชั้นสูงระบบกระแสจิตค่ะวันนี้เราจะมาทำนายในเรื่องของการงานการเงินความรักของคนทั้ง12 ราศีนะคะว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะท่านที่เกิดในราศีกันนะคะประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของโอดินขึ้นมาค่ะลักษณะการทำงานของคนที่เกิดในราศีกันนะคะในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยความวุ่นวายค่ะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าถูกกักถูกดองทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีศักยภาพอย่างเต็มที่เหมือนกับว่าเอาคุณไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้โชว์ผลงานไม่ได้โชว์ความสามารถอย่างเต็มที่นะคะลักษณะงานจะมีการถูกมองข้ามความสำคัญเพราะฉะนั้นในเดือนนี้อย่าน้อยอกน้อยใจไปนะคะช่วงดวงชะตาเป็นเดือนที่เหมือนกับว่า ความสำคัญเนี่ยหรือลดน้อยบทบาทเริ่มลดน้อยลงไปนะคะก็อาจจะต้องทำอะไรที่คุณจะต้องอยู่กับตัวเองหรือใช้สมาธิกับตัวเองความคิดหรือไอเดียของคุณนะคะถ้ามีอะไรดีๆก็อย่าเพิ่งนำเสนอออกมาเพราะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกมองข้ามแล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่าถูกคนแย่งผลงานได้ง่ายด้วยนะคะในส่วนของคนที่ทำธุรกิจการค้าในเดือนนี้ค่อนข้างซบเซาไปนิดนึงนะคะคาดหวังถึงยอดขายหรือการทำอะไรที่มันกระตุ้นขึ้นหรือการขยายตัวเนี่ยก็คงจะต้องรอไว้ก่อนเพราะว่ามีในเรื่องของการถูกหลอกลวงหรือถูกเอารัดเอาเปรียบทำให้คุณเสียรู้เสียความรู้สึกระวังจะถูกโกงได้ง่ายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะดำเนินชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทเท่านั้นถึงจะดีที่สุดนะคะเกณฑ์การเงินในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงนะคะ กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องเสียอะไรไปอยู่เรื่อยๆเลยนะคะลักษณะของการใช้เงินของคุณในเดือนนี้นะคะก็ใช้เงินตามอารมณ์ระวังจะเสียเงินซื้อของด้อยคุณภาพมาไว้ด้วยนะคะทำให้รู้สึกเจ็บอกเจ็บใจกันทีหลังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใช้เงินอย่างมีสตินะคะในเดือนนี้การเงินคุณเนี่ยในช่วงปลายเดือนจะมีเกณฑ์ในเรื่องของติดขัดการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังได้ง่ายนะคะส่วนในเรื่องของความรักค่ะความคิดคำพูดต่างๆนานานะคะต้องระมัดระวังค่ะเพราะคำพูดคำจาจะเป็นชนวนเหตุทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อกันได้ง่ายนะคะในเดือนนี้ควรเก็บเนื้อเก็บตัวหรือไม่ควรที่จะพูดจาอะไรส่อเสียดยุแยงหรือว่าทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยเกิดความรู้สึกในทางด้านลบได้หรือมีข่าวลือหรือพูดพาดพิงถึงอีกฝ่ายหนึ่งในทางที่ไม่ดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติพี่น้องหรือคนรอบๆข้างของคนรักของคุณนั่นแหละค่ะหรือเพื่อนฝูงที่คุณรักนั่นแหละค่ะการที่พูดจาถึงอีกฝ่ายหนึ่งบุคคลที่3ในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้คนรักของคุณเกิดความรู้สึกลบกับคุณได้ง่ายนะคะสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้ก็ยังไม่เด่นมากสำหรับความรักเพราะฉะนั้นอยู่กับเพื่อนฝูงและอยู่กับตัวเองดีที่สุดค่ะค่ะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ